สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ ที่กำลังชมช่องจินตนา Channel นะคะ มื้อนี้ค่ะ วันที่ 18 สิงหาคม 2567 ค่ะ คุณผู้ชม เป็นจังไดกันเนาะค่ะ หลังจากรัฐบาลไทยออกมาแล้วค่ะ คุณผู้ชม แล้วก็ต่อด้วยลาวพัฒนาของวันศุกร์ที่ผ่านมาวันที่ 16 เนาะค่ะ 16 สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะ เป็นจังไดค่ะ คุณผู้ชม มันๆ ปังๆ กันถ้วนหน้าอยู่เด้เนาะค่ะเนาะ คุณผู้ชมเนาะ บ่คิดว่า 28 จะเป็นเลขดังเลขอั้นเนาะค่ะ คุณผู้ชม คิดบ่ถึงค่ะ ที่แท้ก็มีที่มานะคะ คุณผู้ชมนะคะ กะหมานๆ กันไปค่ะ คุณผู้ชม ผู้ที่หมานก็ดีใจนำนะคะ สำหรับผู้บ่หมานก็เอาใหม่เนาะค่ะ คุณผู้ชม จินตนากะบ่หมานคือกันค่ะ คุณผู้ชม เป็นหมู่กันค่ะ เอาค่ะ คุณผู้ชม มื้อนี้นะคะ วันที่ 18 สิงหาคม 2567 จินตนาจะลงแนวทางค่ะ คุณผู้ชม เป็นลาวพัฒนาค่ะ ลาวพัฒนาของลุงส่งค่ะ คุณผู้ชมค่ะ จินตนาได้แนวทางลาวพัฒนาของลุงส่งมาลงทางช่องนะคะ เป็นครั้งที่สองค่ะ คุณผู้ชม ครั้งแรกบ่ได้ขออนุญาตเพิ่นนะคะ ก็คือเปิดช่องใหม่ๆ ค่ะ คุณผู้ชม ก็ซอเขียวให้มาเนาะค่ะเนาะ ว่าเอาของลุงส่งไปลงดูว่าซั่นค่ะ หลังจากนั้นมาจินตนากะบ่ค่อยอยากลงลาว เพราะว่าคิดว่าจะลงแต่รัฐบาลไทยเนาะค่ะเนาะ ทีนี้กะเลยบ่ได้เอาของลุงส่งมาลงอีกค่ะ นะคะ แล้วทีนี้หลังๆ มาเห็นแนวทางของลุงส่งเข้าดีค่ะ คุณผู้ชม เข้ามาตลอดเลย ปังมาตลอดเลยค่ะ จินตนาก็เลยอยากได้มาฝากคุณผู้ชมค่ะ ก็เลยหาเบอร์หาหยังเนาะค่ะ ก็ได้มาอีกคือเก่าค่ะเนาะค่ะ ซอเขียวให้มาค่ะ คุณผู้ชมค่ะ จินตนาก็เลยได้เบอร์ลุงส่งมา โทรไปก็รับปั๊บโลดค่ะ คุณผู้ชม จินตนาดีใจหลังอย่างหลายเลยค่ะ คุณผู้ชม ที่เพิ่นเป็นคนเว้าดีเนาะค่ะเนาะ น้ำใจดีงาม จินตนาขอขอบพระคุณหลายๆ เด้อค่ะ ลุงส่ง พอโทรไปปุ๊บก็เว้านำ กะละกะบ่ได้ถามหยังหลาย บ่ได้ซักไซ้ไล่เลียงหยังเลยค่ะ คุณผู้ชม ก็ได้แนวทางมาฝากคุณผู้ชมเลยค่ะ เพิ่นก็ว่าจะเอามื้อใดซี้แหมคะ เอามื้อนี้ล่ะว่าซั่นค่ะ คุณผู้ชม เพิ่นก็ปิ้งมาให้โลดเนาะค่ะเนาะ จินตนาขอขอบคุณหลายๆ ค่ะ ลุงส่งที่ให้แนวทางมาวางทางช่องจินตนา Channel ค่ะ ให้ FC ได้เบิ่งเนาะค่ะ เป็นแนวทางจากการคำนวณค่ะ ค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ คุณผู้ชมก็ได้ค่ะ เพราะว่าแนวทางก็มีเข้ามีหลุดล่ะค่ะ ที่ผ่านมาเนาะค่ะ จินตนาบ่ได้มีประวัติทางช่องจินตนา Channel ให้คุณผู้ชมเบิ่งค่ะ แต่ว่าเบิ่งจากทางอื่นเนาะค่ะ เห็นแนวทางของลุงส่งงวดที่แล้วหลุดไปค่ะ คุณผู้ชม แต่ก็หลุดแต่ตัวจับคู่ค่ะ ตัว ตัววิ่งรูดนะคะ คุณผู้ชม ตัววิ่งตัวรูดไม่หลุดนะคะ เพิ่นให้มา 4 กับ 5 ค่ะ คุณผู้ชม งวดที่แล้วเนาะค่ะ ของวันศุกร์ที่ผ่านมาค่ะ กะมาตามต่อค่ะ คุณผู้ชม งวดนี้เนาะค่ะ งวดที่แล้วหลุดไป มันก็เป็นเรื่องธรรมดาค่ะ ธรรมดา ธรรมดาค่ะ คุณผู้ชม เพราะว่าแนวทางมันก็มีเข้ามีหลุดอยู่แล้วเนาะค่ะเนาะ บ่มีไผรู้ว่ามันจะเข้าหรือหลุดเนาะค่ะ เพิ่นให้มากะพิจารณาเอาแหมค่ะ คุณผู้ชมเนาะ เพราะว่าแนวทางที่ได้ ทุกคนหวังทั้งนั้นนะคะ ว่าจะให้แนวทางมันเข้าเนาะค่ะ ถ้ามันบ่เข้ากะจำเป็นเนาะค่ะ คุณผู้ชม ไปนำกันค่ะ คุณผู้ชม บ่ว่าสิเข้าหรือบ่เข้าเนาะค่ะ แนวมักแนวชอบจั่งใดก็ตามคือเก่าแม่นบ่ค่ะ คุณผู้ชม สำหรับผู้ที่เป็น FC ของลุงส่งอยู่แล้วเนาะค่ะเนาะ ได้เข้ามาเบิ่งค่ะ ทางช่องจินตนา Channel ก็ได้มานำคือกันค่ะ คุณผู้ชมค่ะ มื้อนี้ก็เป็นโอกาสดีพร้อมค่ะ เป็นวันจันทร์นะคะ คุณผู้ชม เป็นวันจันทร์ แล้วก็วันจันทร์ที่ 19 ด้วยนะคุณผู้ชม วันที่ 19 ก็เริ่มต้นจาก 1 ไปฮอด 9 แม่นบ่ค่ะคุณผู้ชม ฮอด 10 พอดีนะคะ ถึง 9 แล้วก็ต้องถึง 10 แม่นบ่ค่ะคุณผู้ชม วันที่ 19 เป็นวันดีด้วยค่ะ ขอให้หมานให้ปังทุกคนเด้อค่ะ ที่เข้ามาเบิ่งแนวทางทางช่องจินตนา Channel ค่ะ ที่เห็นแนวทางหลักๆ หลายๆ เนาะค่ะ มีลาวพัฒนาแล้วก็รัฐบาลไทยสองแนวทางค่ะคุณผู้ชม ที่มาวางทางช่องนะคะ แล้วก็มื้อนี้เป็นโอกาสดีค่ะ ที่ได้ของลุงส่งมาให้คุณผู้ชมได้เบิ่งกัน จินตนาก็อยากแนะนำค่ะ คุณผู้ชมพิจารณาค่ะ แล้วก็ตัวใดมักตัวใดชอบเนาะค่ะ คุณผู้ชมพิจารณาเอาค่ะ เพราะว่าแนวทางเพิ่นให้มาแล้วเนาะค่ะเนาะ จินตนาขอขอบคุณหลายๆ ค่ะ ขอขอบพระคุณคุณผู้ชมค่ะ ที่เข้ามาชมช่องจินตนา Channel เพื่อดูแนวทาง ขอให้หมาน ขอให้ปังนะคะ แล้วก็เป็น FC คนเก่า จินตนาก็กราบขอบพระคุณหลายๆ ค่ะ แล้วก็ที่ติดตามมาตลอดนะคะ แล้วก็ FC คนใหม่ค่ะ ที่เข้ามาติดตามนะคะ กดติดตามมากขึ้นเรื่อยๆ เรื่อยๆ ค่ะ คุณผู้ชม จินตนาก็ขอขอบคุณหลายๆ ค่ะ แต่ก็บ่รู้ว่าแนวทางที่คุณผู้ชมต้องการเบิ่งของผู้ใดเนาะค่ะเนาะ คุณผู้ชมที่ทางช่องจินตนา Channel อย่างลาวพัฒนา จินตนาก็เอาลงร่วมกันเป็นร่วมคลิปไหมคะคุณผู้ชมนะคะ เพราะว่าลงทีละคลิปคุณผู้ชมก็เบิ่งหน่อย จินตนาก็เลยว่าเอาลงทีเดียวกันเลยเนาะค่ะ จะได้เห็นหลายๆ คนจังซี้แหมค่ะ คุณผู้ชมนะคะ ก็มีคลิปของลุงส่งนี่แหละค่ะ จินตนาก็อยากแนะนำคุณผู้ชมค่ะ เพราะว่าเพิ่นมาวางทางช่องจินตนาใหม่เนาะค่ะเนาะ เป็นอย่างเป็นทางการเลยนะคะ ก็คือได้นำเพิ่นมาโดยตรงเนาะค่ะ จินตนาก็เลยแยกคลิปออกมาค่ะ คุณผู้ชม แต่ก็จะพยายามค่ะ คุณผู้ชม จะพยายามแบบว่าแยกคลิปให้คุณผู้ชมได้ดูกันค่ะ อย่างไรก็สองเซียนเนาะค่ะ ถ้าเซียนใดเข้าก็คือเอามาเทียบกันนะคะ คุณผู้ชม ก็ให้คุณผู้ชมจัดไปดู ดูตามคลิปนั้นเลยจั่งซี้เนาะค่ะ คุณผู้ชมเอาแบบนั้นดีกว่าเนาะค่ะเนาะ จะได้เห็นแนวทางที่เข้านะคะ แต่ถ้าแนวทางท่านอาจารย์ที่เพิ่นบ่เข้าเนาะค่ะ จินตนาก็จะไปไว้หลังๆ ค่ะ คุณผู้ชม ก็คือเอารวมคลิปกันไปเลยจักสองสามเซียนจั่งซี้แหมค่ะ คุณผู้ชมเนาะ ค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ที่เข้ามาเบิ่งค่ะ ขอให้หมานให้ปัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อค่ะ พี่น้องค่ะ จินตนาอยู่ได้ย้อนการกดไลค์กดแชร์กดถูกใจนะคะ ถ้ากดถูกใจแล้วก็จะได้เห็นแนวทางค่ะ คุณผู้ชมนะคะ ที่จินตนาลงใหม่นะคะ เหมือนกับกดถูกใจก็เหมือนกับชอบนะคะ คุณผู้ชม ถ้าชอบก็กดให้แหน่เด้อค่ะ คุณผู้ชมค่ะ จินตนาขอขอบคุณหลายๆ ค่ะ เอาค่ะ คุณผู้ชมไปเบิ่งแนวทางของลุงส่งดีกว่านะคะเนาะ ลาวพัฒนาวันที่ 19 สิงหาคม 2567 ไปดูกันเลยค่ะ
ค่ะ ลาวพัฒนาวันที่ 19 สิงหาคม 2567 ค่ะ ลุงส่งให้มาค่ะ วิ่ง 0 กับ 7 ค่ะ วิ่ง 0 กับ 7 บนล่างค่ะ คุณผู้ชมนะคะ เลขหลักมี 2 4 9 ค่ะ คุณผู้ชม จับคู่ให้ค่ะ มีทั้งหมดหกคู่ค่ะ คุณผู้ชม ไปกลับบนล่างนำเด้อค่ะ คุณผู้ชม กันไว้นำค่ะ 20 72 40 47 90 79 ค่ะ เพิ่นเน้นให้ 20 40 47 แล้วก็ 90 ค่ะ นะคะ 79 กับ 72 เพิ่นบ่เน้นค่ะ คุณผู้ชมนะคะ หลักก็คือ 2 4 โอ้ย ลมพัด 2 4 9 ค่ะ ตัวหลักนะคะ แล้วก็สามตัวค่ะ คุณผู้ชม มีสามหางค่ะ ลุงส่งให้มาวันนี้ค่ะ คุณผู้ชม ครั้งแรกเนี่ย ให้มันๆ ปังๆ เด้อค่ะ กับสามตัว 620 147 แล้วก็ 290 ค่ะ นะคะ แนวทางของลาวพัฒนาวันจันทร์ค่ะ คุณผู้ชม เป็นวันที่เริ่มต้นสัปดาห์ ขอให้คุณผู้ชมมันๆ ปังๆ นะคะ ไปกับแนวทางลาวพัฒนาลุงส่งค่ะ แล้วก็ขอให้คุณผู้ชมทุกท่านทุกคนเด้อค่ะ จงม่วนจงเพลินไปกับแนวทางเนาะค่ะ ที่ได้ดูกันทางช่องจินตนา Channel ค่ะ คันหมานคันปังกะดีใจนำเนาะค่ะคุณผู้ชม ถ้าแนวทางหลุดกะจินตนาก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าบ่มีไผรู้ค่ะ ว่าแนวทางจะเข้าจะหลุดเนาะค่ะเนาะ ค่ะ คลิปนี้ค่ะ ลาวพัฒนาของวันที่ 19 นะคะ สิงหาคม 2567 แคปหน้าจอค่ะ คุณผู้ชม ของลุงส่ง ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ